เจ้าหน้าที่ใช้แก๊สน้ำตาและยิงกระสุนยางสลายกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณใต้ทางด่วนดินแดงที่ขี่จักรยานยนต์มายั่วยุส่วนที่บริเวณทางลงอุโมงค์ดินแดงมีตำรวจปะทะกับผู้ชุมนุมที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านขณะที่ผู้ชุมนุมอีกส่วนหนึ่งถือไม้เบสบอลและยิงกระสุนลูกแก้วลูกไฟใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนพยายามประกาศให้หยุดการกระทำเพราะอาจนำไปสู่การจับกุม ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมเผยองค์การเภสัชกรรมจะเดินหน้าลงนามสัญญาซื้อชุดตรวจโควิด -19 แบบ ATK จำนวน 8.5 ล้านชุดต่อไปหลังได้รับการยืนยันคุณภาพตามมาตรฐานของอย.และตรวจสอบกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างแล้วพบว่าเป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใสสอดคล้องกับระเบียบและข้อกำหนดของสปสช.และโรงพยาบาลราชวิถี สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาตรวจพบผลิตภัณฑ์ฟ้าทลายโจรผิดกฎหมายและหลอกขายให้กับประชาชนผ่านช่องทางต่างๆเพิ่มอีก 11 รายเตือนผู้บริโภคระมัดระวังก่อนซื้อให้ตรวจสอบการได้รับอนุญาตที่ www.fda.moph.go.th หัวข้อตรวจสอบผลิตภัณฑ์หากพบผลิตภัณฑ์ผิดกฎหมายให้แจ้งสายด่วนอย. 1556